สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นคลิป random เช่นเคยนะเรามาดูกันว่าเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะคิดเกี่ยวกับคุณยังไงบ้างนะตอนนี้นะคะแล้วก็แนวโน้มสิ่งที่เขาจะทำ 1-3 เดือนนี้นะคะนับตั้งแต่ที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะคุณสามารถรับชมได้ทุกๆธาตุทุกๆราศีนะคะสำหรับคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์มีคนคุยแล้วนะคะมีคนคบอยู่แล้วนะ ดูได้หมดเลยนะ มาดูกันเลยค่ะ เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆของเราบ้างคะคนที่คุณนึกถึง โอ้โห The Empress คุณเดี๋ยวขอเอาปิดไว้ก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้โชว์ไม่ได้เนาะ คุณเลอค่ามากบอกเลยว่าเลอค่าแล้วก็ คุณเป็นคนสำคัญน่ะโอ้โหเดี๋ยวขอปิด The Empress อะทุกคนไพ่ใบแรกก็ปังเลยนะคะ เขารักคุณ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆคุณคือหนึ่งเดียวของเขาคุณคือ คนที่กุมหัวใจของเขาไว้อะนะแล้วก็รักคุณมากนะคะ พร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณ ถนอมหัวใจคุณขึ้นไพ่ King of Cups นะคะ เขาน่าจะอยากจะมีช่วงเวลาที่โรแมนติกกับคุณด้วยนะคะถ้าถามว่ารู้สึกยังไงคือ เขารู้สึกภาคภูมิใจที่ มีโอกาสได้เจอคุณได้รู้จักกับคุณนะคะแล้วคุณก็เป็นคนที่ สำคัญต่อใจเขามากๆเลยนะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลไหมนะคะ ชาวต่างชาติหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้นะคนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางได้ด้วยนะ เนี่ยพลังงานก็คืออยากมาเจอคุณนะคะถ้าถามว่า รู้สึกอย่างไรกับคุณ รู้สึกดีกับคุณรู้สึกมี ความรักความหวังแล้วก็กำลังใจในความรักครั้งนี้มากๆไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลยนะคะต้องบอกอย่างนี้คือ ติดอยู่กับคุณนะคะ ห้าถ้วย ขอดู5ถ้วยนะคะ9ดาบ9เหรียญ Justice นกมองว่าเขาอยากชัดเจนกับคุณนะ อยากชัดเจนอยากจริงจัง คนคนนี้เขาอาจจะมีอดีตได้ด้วยนะคะขึ้นไพ่5ถ้วยน่ะอดีตที่เขาเคย เสียใจผิดหวังกับความรักก็ได้นะขอขยาย8ดาบค่ะ ความรักของคุณอาจจะเป็นความรัก ใหม่ๆนะคะที่เพิ่งเริ่มต้นก็ได้ซึ่งเขารู้สึกว่า เขาอะอยากจะตัดสินใจที่จะ เริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งนี้ หรือคุณ เป็นกำลังใจเป็นความหวังใหม่ของเขานะคะ ที่ทำให้เขาอยากจะ มีความรักครั้งใหม่ก็ได้นะ เป็นในลักษณะแบบนั้น เขาอะอยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ คุณคือความสุขของเขา คุณเป็นกำลังใจที่ดี คุณทำให้เขารู้สึก มีพลังในทุกๆวันในการใช้ชีวิตเลยนะคะเนี่ยนะ ขึ้น9เหรียญน่ะ เขามีความสุขมาก แม้ว่างานเขาจะเยอะจะเหนื่อยมากมายแค่ไหน แต่พอมีคุณปุ๊บนะคะ เขาหายเหนื่อยอะ อ๋อ ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่มีอดีต คุณเนี่ยแหละนะคะ คือคนปลดล็อกเขาทำให้เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักนั่นเอง เขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ โอ้โห เป็นความรักที่ดูแบบโซฮอตมาก ร้อนแรงนะคะ มีแรงดึงดูดกับคุณสูงมาก คุณก็อาจจะรู้สึกแบบนั้นได้ด้วยนะ ว่าทำไมคุณถึงรู้สึก มีแรงดึงดูดกับคนคนนี้สูงนะคะ เขาก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ The Moon นะคะ 6 ดาบ ใช่นะคะ คนคนนี้คือ สิ่งที่เขารู้สึกคือเขาอยากที่จะออกเดินทางร่วมกันกับคุณละนะคะ ตั้งความหวังแล้วก็กำลังใจเกี่ยวกับความรักครั้งนี้แล้วนะคะ เขาอาจจะเคยถอดใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มาแล้วก็ได้ แต่พอมาเจอคุณนะคะ คุณก็ทำให้เขารู้สึกเชื่อมั่นหรือว่า มั่นใจ อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ชาวราศีตุล ชาวราศีมังกร ชาวราศีเมษก็มาด้วยนะคะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุม ก็คือเขาเสพติดคุณอะตอนนี้นะคะ เสพติดคุณมาก รู้สึกแบบคลั่งรัก เป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะ ขึ้นไพ่เดวิลก็คือคลั่งไคล้คุณมาก จริงจังนะคะ คือต่อให้เขาคลั่งไคล้คุณขนาดไหน คนคนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแสดงออกนะคะ ด้วยไพ่ใบนี้เนาะ เขาจะเป็นคนที่อาจจะเก็บอารมณ์ความรู้สึก ของเขาก็ได้นะ เขาจริงจังแน่นอนแหละนะ สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณก็คือเขาอยากเป็นครอบครัว ขึ้นไพ่10เหรียญน่ะนะ อยากเป็นครอบครัวนะคะ เหมือนเขามั่นใจแล้วอะ ว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นน่ะ เป็นคนเก่าได้ด้วยนะเนี่ย บางคนมีประเด็นกันไป คนคนนี้อาจจะหวนคืนกลับมานะคะ คือไม่มีใครที่เขาจะรักได้เท่าคุณอีกแล้ว ถ้าเป็นคนในอดีต อยากกลับ ย้อนมานะคะ อยากทำให้ดีที่สุด อยากจะกลับมาแก้ไข ขึ้นไพ่เดทนะคะ พลังงานของชาวราศีพิจิก พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ เป็นหมอเป็นแพทย์ทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้คนคนนี้เนาะ อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยจบกันไปก็ได้นะ เขาจะกลับเข้ามา แต่ถ้าคุณไม่มีคนเก่านกก็มองว่าคนคนนี้แหละนะคะ ที่คุณนึกถึงเนี่ยเขารักคุณอย่างจริงใจนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยนะ ความรักที่ เขามีให้คุณแบบมากมายเนาะ เขารักคุณ อย่างจริงใจแล้วก็ล้นใจเลยนะ ขึ้นไพ่10ไม้ 7ไม้ The Star ต่อให้ความรักครั้งนี้นะคะ จะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหน ขอแค่คุณอยู่เคียงข้างเขาไม่ถอดใจ ไม่ท้อแท้ใจซะก่อนนะคะ เขาก็ลุยเต็มที่นะ แต่นกเห็นถึงความพยายามของคุณทั้งคู่นะคะ กับความสัมพันธ์นี้ คือคุณทั้งคู่เหมือนมีแรงดึงดูดต่อกันสูง แล้วก็ พร้อมที่จะเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ คุณทำให้เขากลับมาเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องของความรักนะคะ ขึ้นไพ่ The Star เนี่ย ไพ่ แห่งความหวัง นะคะ ไพ่ของความรักนะคะ สิ่งที่ เชื่อแล้วก็ศรัทธานะ เขาอาจจะเคยหมดศรัทธาในเรื่องของความรักไปแล้ว แต่พอมาเจอคุณนะคะ คุณอาจจะทำให้เขากลับมาเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ พลังงานเป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียง หรือว่าเป็น คนที่มีเสน่ห์นะคะ มีความโดดเด่นก็ได้คนคนนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ หลังจากที่เขารู้สึกกับคุณมากมายขนาดนี้ คุณจะถูกคลั่งรักจริงๆนะ เพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณนะ ไพ่ใบแรกของคลิปนี้คือ The Empress คุณจะถูกรักอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะถูกรักแล้วเขาก็จะคลั่งไคล้คุณมาก เขา จะรู้สึกภาคภูมิใจที่มีคุณเป็นคนรักของเขา ประมาณนั้นเลยนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ King of Wands นะคะ พลังงานชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแนวโน้มนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนไกลได้นะ นกว่าเขาจะเป็นคนที่คุณตามหามาตลอด เขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหยุดหัวใจไว้ที่คนคนนี้แหละนะคะ The Wheel of Fortune เขาเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของคุณนะคะ เขาเป็นรักแท้ของคุณนั่นเอง ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนักลงทุนก็ได้นะ เป็นคนที่แบบ มีความมั่นคงในชีวิตแล้วเนาะ เขาจะสม่ำเสมอกับคุณมากๆนะคะ ต่อให้คุณ อยู่ห่างไกลกันก็ตาม เหมือน จะไม่มีความกังวลใจใดๆเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้ คุณจะรู้สึกเชื่อมั่นในความรักของเขามากๆเลยนะ เพราะว่าเขาก็มีความสม่ำเสมอกับคุณ คุณจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้แหละนะ คือคนที่ คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ คือเขาคู่ควรกับหัวใจของคุณที่คุณจะรักเขาอะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Empress นั่นหมายถึงคุณจะเจอกับคนที่เขาเห็นคุณค่าในความรักของคุณนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่คุณก็คู่ควรเช่นกันนะ จะเป็นยังไงอีกคะแนวโน้ม ขออีก3ใบ 7ดาบคุณจะรู้สึกสบายใจนะคะ ไพ่7ดาบใบนี้นั่นหมายถึงต่อให้อยู่ห่างไกลกัน แล้วก็มีใครเข้ามาแบบเหมือนอยากจะ เหมือนมาชอบเขาอยากจะอ่อยเขาอะไรก็ตามนะคะ นกมองว่าคุณจะรู้สึก สบายใจ เพราะว่า คุณรู้ว่าเขาเป็นคนยังไง เขาจะไม่สนใจใครนอกจากคุณ เขาจะไม่ทำอะไรที่จะทำร้ายจิตใจของคุณนะคะ อันนี้คุณจะรู้สึกได้ เพราะว่าไพ่7ดาบใบนี้ นั่นหมายถึงนะคะ คนคนนี้เขาจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ The Sun นะคะ ไพ่5ดาบ The Sun คุณจะสมหวังกับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะ ขึ้นไพ่ The Sun ไพ่ของ ความสำเร็จ ความรักที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ ไม่มีสิ่งใดมา สามารถที่จะมาทำลายความรักครั้งนี้ได้ ขอดู5ดาบนะคะ 5ดาบคืออะไร ประสบการณ์ต่างๆนะคะ คือตัวคุณหรือเขานะ อาจจะผ่านการมีความรัก ผ่านการเลิกรานะคะ ผ่านสิ่งต่างๆที่ทำให้ คุณเจ็บปวดแล้วก็หล่อหลอมมาเป็นคุณและเขาอะทำให้คุณเติบโตในเรื่องของความรัก คุณจะ มีความรักที่ คือเหมือนเราเติบโตแล้วเรารักเป็นแล้วนะคะ รักอย่างมีสติเนาะ รักแบบมี แบบผู้มีปัญญานะ ใจเย็นนะคะ มีการหาทางออกร่วมกันนะคะ เมื่อเจอปัญหาใดๆก็ตามนะ ขึ้นไพ่ Hermit นั่นหมายถึงว่า ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ เหมือนเราเติบโตแล้ว แล้วก็สามารถที่จะ รักษาความรักครั้งนี้ไว้ได้แล้วด้วยนะคะ ขอดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะ 5 ไม้ 2 เหรียญ 1 ถ้วย 2 เหรียญคือ เป็นความรักที่ไม่ปล่อยมือกันจริงๆนะคะ นกรู้สึกว่า คนคนนี้เขาทั้งสนับสนุนคุณ ทั้งรักทั้งเอ็นดูคุณนะคะ แล้วก็มีความรักที่จริงใจ ให้กับคุณมากๆ ดูจากไพ่5ใบเนี่ยค่ะ คุณและเขาอะแทบจะไม่ห่างกันเลยนะ หมายถึงว่า ไปไหนไปด้วยกัน ทำอะไรก็เหมือนเป็นกำลังใจให้กัน ไม่ปล่อยมือกันนะคะ คอย support คอย เกื้อหนุนกันอยู่เสมอนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วก็ ขึ้นไพ่พระนะคะ หมายถึงว่า เขาอาจจะเป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะ คอยส่งเสริมให้คุณเจอแต่ ประสบแต่สิ่งดีๆนะคะ สนับสนุนคุณใน ทุกๆด้านนะคะ ให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิตของคุณนั่นเอง ขึ้นไพ่1ถ้วยนะคะ เป็นความรักที่อบอุ่น คุณจะรู้สึกอุ่นใจปลอดภัยที่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตนะคะ แล้วก็ คุณจะสบายใจ คุณจะได้เป็นตัวเองแบบเต็มที่นะคะ ไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะ คุณอาจจะเคยอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้นะ คุณถึงได้เจอคนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนใจดีนะคะ แล้วก็ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่น ขึ้นไพ่7ถ้วยนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์ของการแบบตกหลุมรักอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่าโลกทั้งใบเนี่ย โอ้โห สดใสนะคะ คุณจะมีความสุขในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเจอกับเรื่องราวใดๆนะคะ ที่เคยทำร้ายจิตใจของคุณนะ เหมือนถึงเวลาที่ มันต้องผ่านพ้นไปแล้วนะคะ แล้วก็คุณจะได้สมหวังในเรื่องของความรักสักทีนะ ดูจากพลังงานสีไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะมีความสุขมากๆเลยอะในความรักครั้งนี้ ก็ ขอให้ทุกคนนะคะที่คุณได้เข้ามาเจอคลิปนี้ขอให้พลังงานดีๆแบบนี้ เกิดขึ้นจริงในชีวิตรักของคุณนะคะแล้วก็ขอให้คุณรับเอาพลังงานดีๆกลับไปนะคะขอให้ทุกคนสุขสมหวังกับความรักกันทุกคนเลยค่ะใครสนใจนะคะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองคุณสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ